ที่ผมสงสัยนะพี่ทวี เนี่ยอันนี้ข้อมูลทางการนะ น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันมีสต็อกเอาไว้เนี่ยสำหรับใช้เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณสัก61วันนะมีอยู่1,700ล้านลิตรเนี่ย
ครับ
แต่เวลาขึ้นเนี่ยคุณขึ้น1,700ล้านลิตรเหรอ
อืม
แสดงว่าเวลาขึ้นเนี่ยมันบริษัทน้ำมันเลยรวยไงก็คือขึ้นบาทหนึ่งก็1,700ล้านบาท1,700ล้านบาท ฮะ
อืม
โอ้โหนี่ไงรวยกันอู้ฟู่ไงคือขึ้นปุ๊บในสต็อกกูลอยไปด้วยไงราคากูลอยไปด้วยเลย
อืม
ทั้งที่สต็อกเนี่ย มันเป็นสต็อกเก่าไงแต่ว่าพอขึ้นปุ๊บราคาใหม่ขึ้นปุ๊บราคาใหม่ ไอ้ที่1,700ล้านก็เลยบวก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 ไปเรื่อยเพราะไม่มีเคยมีใครเช็คสต็อกอ่ะ
ผมขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงผมนี่รู้สึกหงุดหงิดกับ
เออ
กลุ่มกองเชียร์รัฐบาลนะโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเรียกกันว่าสลิ่มทั้งหลายเนี่ย
ครับ เออ
ที่ชอบเอาตารางค่าน้ำมันของประเทศอาเซียนบ้างของที่ไหนบ้างบอกว่าเขาแพงกว่าเราเขาไม่โวยวาย
เออ ครับ
เพื่อจะเชียร์รัฐบาลว่าเราน้ำมันถูก
อืมอืม
แต่ทำไมไม่มองว่าไอ้ตอนที่เขาถูกคุณไม่เอามาบ้างล่ะ
อืม
เพราะอะไรพวกเหล่านี้เขา
ครับ
ราคาน้ำมันเขาสะท้อนความเป็นจริง
เออ
นะคือเวลาแพงก็แพงเวลาถูกเขาก็ถูก
เออ ครับ
อันนี้ประเด็นหนึ่งเพราะเขาไม่มีกองทุนน้ำมัน นะไม่มีกันชน
อืม
ไม่ต้องเก็บเงินล่วงหน้า
อืม อืม
นะฮะแต่ของเราทั้งเก็บเงินล่วงหน้าทั้งภาษีไม่ดูนี่ภาษีของเราเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ชอบเชียร์รัฐบาลกันจังว่าน้ำมันวันอื่นเขาแพงทำไมต้องมาโวยวาย
อืม อืม อืม
นะทีหลังไปดูสิครับว่าบางประเทศก็ถูกกับเรามาเลเซียถูกเราตลอดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อะฮะ
ไม่เอานะคือมีลาวเขมรแต่ไม่มีมาเลเซียนะ
อา ครับ ครับเออ
อะไรต่างพวกนี้ อันที่สอง
อะฮะ
อยากให้ดูนิดนึงว่าไอ้ประเทศที่น้ำมันแพงเนี่ยครับในยุโรปที่คุณเอามาโชว์ในไลน์เนี่ยนะ
ครับ อืมอืม
ค่าครองชีพเขาเท่าไหร่อะรายได้เขาเท่าไหร่
ใช่ๆใช่
เงินเดือนเขาเท่าไหร่
เออ ครับ
นะ
อืม
ก็ทอนออกมาเป็นสัดส่วนสิครับคือนี่ผมหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากบางทีพวกเราไป
อืม
คนไทยนะพวกเราที่หมายถึงว่าคนไทยบางกลุ่มเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
บางทีไปทำให้เขวในสิ่งที่ไม่ควรจะเขวก็ต้องมาพูดความจริงกันนะว่า
อือฮึ อือ ครับ
ระดับรายได้ของเราที่ค่าแรงถูกเนี่ยนะ
เออ อืมอืม
แต่ค่าน้ำมันมันขึ้นมารู้กี่ครั้งแต่ค่าแรงไม่เคยขึ้นตามเนี่ย
อือฮึ
มันรับได้ไหมไม่ใช่จะเอาแค่ตัวเลขน้ำมัน
อืม ครับ
นะและของเราไม่เคยสะท้อนความจริง
อืม อืม
ถ้าแน่จริงเนี่ยรัฐบาลยุบสิครับกองทุนน้ำมันกับกองทุนอนุรักษ์พลังงาน
อะฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็บอกประชาชนไว้ต่อนี้นะฮะต
อืม อืม่
อไปนี้เนี่ย แพงก็แพงถูกก็ถูกประชาชนต้องรับผิดชอบ
อือฮึ
แต่เป็นคุณพ่อรู้ดีว่าที่ต้องมีกองทุนน้ำมันเนี่ยนะเพราะว่า
อืม อืม
ไม่อยากจะให้ประชาชนใช้น้ำมันฟุ่มเฟือย
อืม
อันนี้คือความคิดของรัฐ
อืมอืม
คือคิดแทนประชาชนว่าถ้าเกิดถูกแล้วจะเที่ยวผมว่ามันมีคนไม่กี่คนหรอกที่ขับรถเที่ยวอ่ะ
เออ
ก็คงมีมหาเศรษฐีกลุ่มหนึ่งนั่นแหละที่ขับรถเที่ยวอันนี้ถูกแพงเขาก็เที่ยวอยู่แล้วเพราะ
อ่าฮะ ครับ อืม
ไอ้เงินเขามันมากพอที่จะซื้อน้ำมันไปขับรถเล่นแต่คนอย่างเราเนี่ยถูกแพงยังไงเราก็ต้องประเมิน
ครับ เออ ฮะ ใช่ใช่
นั้นผมว่าเยอะยกเลิกเลยครับอย่าไป
อืมอืมอ๋อ
ติดกับดักไอ้กองทุนน้ำมันนะฮะ
ครับ
ให้อยู่กับความจริงแล้วบอกประชาชนว่าต่อไปนี้น้ำมันจะขึ้นราคาตลาดโลกนะแล้วก็บอกเลยว่าราคาขนาดนี้
อะฮะ อืม อืม อือฮึ อืม
ในตลาดโลกราคาปลายสายเท่าไหร่แล้วคุณต้องรับความจริงแล้วคุณต้องประหยัดเองไม่ใช่ไปบอกว่าไม่ใช่ไปประหยัดแทนประชาชน
ครับ เออ ครับ
แล้วเห็นไหมมั่วซั่วเอาไปอุดหนุนก๊าซ
อืม
เอาไปอุดหนุนดีเซลไปแรงต่าง
เออ ครับ
มั่วซั่วหมดและไอ้กองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ยไปเน้นแต่ประชาสัมพันธ์นะบริษัท
อืม ไม่พูดถึงเลย อืม
PR บริษัทเอ็นซี
ครับ
ไอ้พวกทำงานโรงไฟฟ้าสะอาดทั้งหลายที่อยู่ในตลาดทรัพย์เนี่ยไอ้เงินจากตรงนี้นะมาตั้งตัว
อืม ครับอ๋อ
ผมคิดว่ามันผิดรูปผิดแบบไปหมดแล้วนะฮะประเทศไทยนะครับ
อะฮะ ครับอาคุณสุปันว่าไงครับ
เรื่องน้ำมันผมมีนิดเดียวนะครับคือผมจะบอกว่ารัฐเองต้อง
ครับ
ให้ข้อมูลที่เป็นจริง
อืมอืม
คือที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันมีแต่ข้อมูลที่โต้กันไปโต้กันมาอย่างที่คุณทวีบอกอะไอ้บางพวกก็บอกว่าเอ้ยน้ำมันแพงไอ้บางพวกก็บอกเอ้ยไม่แพงบางพวกก็บอก
อืม อืม
เฮ้ยทำไมเราผลิตน้ำมันแล้วส่งออกบางพวกก็บอกว่าไม่ได้ส่งออกบางพวกก็บอกว่าเราผลิตน้ำมันได้อันดับต้นๆของโลกบางพวกก็บอกว่าไม่จริงผมคิดว่ารัฐต้องทำเรื่องนี้ก็จะต้องมีความชัดเจน
ครับ อืม
สิ่งแรกคือต้องบอกว่าเราผลิตน้ำมันดิบได้วันละเท่าไหร่
ครับ
เข้าโรงกลั่นวันละเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้ว
นี่ผมแทรกคุณสุปันนิดนึงนะคุณสุภัทราบอกว่าเนี่ยน้ำมันโลกลงมา2
ครับ
วันติดกันแล้ว16เหรียญแต่ราคายังไม่ขยับลงเลยอ่ะ
ไม่
<laughs> ครับ
ผมมีคำตอบให้คุณสุภัทราเพราะผมก็เคยตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้วโดนสวนมาผมก็ขำกากเลย
อ่าฮะ
ก็บอกว่าเอ้ยคุณไม่เข้าใจ
เออ
คนแต่คนพูดจะเสียชีวิตไปแล้วเซี
เออ ครับ
ยนพลังงาน
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณสุปันคุณไม่เข้าใจเรื่องน้ำมัน
ครับ
พลังงานเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานเขามีการซื้อขายล่วงหน้าไอ้ที่เรายังไม่ลงเนี่ยเพราะนี่ตอนเป็นราคาซื้อนี่มันยังขึ้นราคาอยู่
เออ <laughs> เอออ่ะต่อต่อ
ผมก็เลยบอกว่าไอ้ตอนซื้อลดราคาเนี่ยมันสะท้อนต้นทุนมาลดให้พวกผมไหม
เออครับ
ใช่ไหมอันนี้เป็นคำตอบที่คุณสุภัทรถามมานะ
ครับ
ผมเคยเจอสวนกลางรายการมาแล้วคือผมต้องบอกว่ารัฐต้องบอกว่า
ครับ เออฮะ
น้ำมันดิบเนี่ยเราผลิตได้วันละเท่าไหร่เข้าโรงกลั่นวันเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับแล้ว มีการส่งออกหรือไม่
อืม
คุณส่งออกไปประเทศไหนบ้าง
อืม อืม
ส่งออกเท่าไหร่ปริมาณน้ำมันก่อนนะแล้วก็ส่งออกในราคาเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะครับ
นะครับถ้าไม่มีการส่งออก
อืม อืม
คุณขายในประเทศเนี่ย คุณขายประเทศในวันละเท่าไหร่
อืม ครับ
นะผมได้ทีละขั้นตอนเลยขายเท่าไหร่
อืม
แล้วราคาปากหลุมเท่าไหร่น้ำมันดิบ
อืม
พอมาออกจากโรงกลั่น
ครับ
หน้าโรงกลั่นเท่าไหร่
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วมาหัวจ่ายเท่าไหร่
อืม
เอาต้นทุนเน็ตๆเลยนะ
อืม ครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่ากระบวนการค่าขนส่งบวกไปเท่าไหร่
อืม อืม
กระบวนการภาษี
อืม
เอาไปเท่าไหร่
ครับ
จนมาถึงประชาชนแล้วก็เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยตรงไหนมันโป่งวะมันทำให้ราคาน้ำมันแพงตัดมันได้ไหม
อืม ภาษีสรรพสามิตอ่ะเป็นตัวหลัก อ่าฮะ
ผมต้องบอกไงมันตัดได้ไหมเพราะว่ามันจะถัวเฉลี่ยกับที่เราบอกว่าเฮ้ยรัฐต้องอุ้มนู่นอุ้มนี่เนี่ย
ครับ อืม
ใช่ไหมไม่ต้องอุ้มลดภาษี
อืม ครับ คือตอนนี้นะคุณสุปัน
กับ
ตัดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล B0 3บาท44สตางค์เพื่ออุ้มโรงไฟฟ้าไปแล้ว
กับ
แต่ไม่แตะภาษีสรรพสามิตเบนซินเพื่อดูแลประชาชนที่ใช้เบนซินเลยแม้แต่แดง ครับ เออ นี่มันนี่มันนี่มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ผม
ครับ
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับหน้าจอนะคุณ อาจารย์
<laughs> ยุทธนาอาจารย์ยุทธนา
เตือนอาจารย์ยุทธนาเตือนมาบอกพี่เอามือมายุ่งเลยหน้าจอเนี่ยมันค้างหน้าพี่อยู่คนเดียวเนี่ย หรือไม่เป็นระบบเซ็นเซอร์อันนี้ไม่เข้าใจนะผมก็เลยบอกว่ารัฐเนี่ยต้องชี้แจงข้อมูลแบบนี้ก่อน
<laughs> อ่าครับ
ว่ามันเป็นยังไงภาษีเท่าไหร่เขาจะได้แก้กันถูกไงเว้ยมันอยู่ตรงไหนยังไงยังไงการบอกว่าเก็บภาษีเข้าไปเพื่อเป็นรายได้นู่นนี่มัน
อืม อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าผมตอบแบบชาวบ้านนะตอนนี้มันใช่เวลามาเก็บภาษีไหมอ่ะ
อืมอืมอืม
คือเก็บได้แต่ไม่ใช่ว่าเก็บเอาไปกองแล้วบอกจะไปชดเชยนู่นชดเชยนี่ตอนนี้ไม่ต้องอยู่ในภาวะชดเชยเอาปัญหาเฉพาะหน้านี้ก่อน
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมเพราะถ้าคุณศักดิ์ชัยบอกภาษีสรรพสามิตบางที่มันเสียทรัพย์เสียซ้อนนะ
อืม อืมอืม
อบจ.ก็จะเอา
อันนั้นภาษีเทศบาลอันนั้นภาษีเทศบาลแล้วมีแวตบวกเข้าไปอีกเออฮะเออ
มันอะไรกันนักหนามันทำให้มันผู้บริโภคมันมีปัญหาเพราะนั้นคุณแบข้อมูลตัวนี้มาก่อน
ครับ
กับแบเอามาก่อนผมบอกแค่ตรงนี้เรื่องน้ำมันคุณแบเอามาก่อน
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งจะหาทางได้ว่าลดยังไง
อืม